อืม วันนี้ก็เป็นวันที่สามของเราแล้วนะ วันเช้านี้เราจะไปกินโจ๊กกัน เพราะว่ามีคนไม่สบาย
ไม่สบายจนจะหายอยู่แล้ว
คนไม่สบาย จะหายอยู่แล้วเหรอ
เออ
ค่ะ เรามากินกันแถวๆจิมซาจุยนะ ตอนนี้โจ๊กก็มาแล้วนะ คือเนียนมาก เนียนมาก กินกับปาท่องโก๋น่าจะเข้ากันดี อันนี้ก็ดูน่ากินนะ เดี๋ยวมาดูว่ารสชาติจะ อ้าวชายเสื้อจะหลุดละ อร่อยไหม เดี๋ยวเรามารีวิวกันหน่อย รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยไหม
คือแป้งกับไส้อะมันจืดแต่ว่าน้ำซอสมันอร่อย
อืม ไหนชิมโจ๊กสิ เป็นยังไงบ้าง
อันนี้คือ
แต่ผักเยอะไปหน่อยนะ
โจ๊กปลา
โจ๊กปลา ระวังร้อนนะ <laughs>
ก็คือน่าจะเค็มเกลือแต่คือโอเคอร่อย
เค็มเกลือ อืม
แต่ปรุงเพิ่มได้
อืม โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ร้านเจนนี่เบเกอรี่นะ
นี่เปล่า
ไหน
นี่
นี่เหรอ ใช่ แต่ว่ามันมีร้านของมันนะ เราลองเดินไปดูกันไหม
โอเค
คือร้านเจนนี่เบเกอรี่อ่ะ เป็นเบเกอรี่ที่แบบ made in ฮ่องกง แล้วเราก็ว่าจะซื้อไปฝากแม่ ซึ่งร้านมันอยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละ
แล้วก็ไป ไหน
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวหาร้านแป๊บนึง มันร้านมันอยู่ในตึกมิราดอร์นะ เราต้องขึ้นมาชั้นสอง ขึ้นมาชั้นสอง นี่เหรอ นี่เหรอ นี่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 เจอแล้ว เจอจนได้
ได้แล้ว
เป็นแบบเล็กนะ แปดสิบเหรียญ
อืม ตอนนี้เราลงมา เอ็ม ที อาร์ แล้วเพราะว่าเมื่อกี้เราย้อนกลับไปซื้อเครื่องราง แล้วก็ขอพรให้ เป็นของฝากนะ จากพ่อวอง แล้วก็กำลังจะไปที่ไหนนะ
ไปวัดแชกง
วัดแชกง
กังหัน
วัดกังหัน เพราะว่าเครื่องรางที่เป็นกังหัน แล้วก็ของต่างๆที่ซื้อมาที่ต้องไปไหว้ขอพรจากวัดต่อไปก็คือต้องไปไหว้ที่วัดนั้นเนาะ ก็คือวัดปิดห้าโมงครึ่ง เราต้องรีบไปนะ มีเวลาอีกชั่วโมงครึ่งมั้ง น่าจะประมาณนั้น รอรถอยู่
นี้เราก็มาเปลี่ยนรถ ที่ Diamond Hill นะ ขึ้นมาข้างบนแล้วก็เดินไปตาม สายสีน้ำตาล แพลตฟอร์มสี่ เพื่อจะไปวัดกังหัน คนที่จะมาวัดแชกงนะ วัดเขาปิดห้าโมงนะ ตอนนี้ก็สี่โมงเก้าแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบไปกันแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทัน วัดกังหันเราต้องไปทางออก บี นะ อืม สถานีนี้ใหญ่ กว้างดี หลังจากที่เดินหลงมา พักหนึ่ง ก็ถึงแล้วนะ ถึงตอนสี่โมง สี่สิบ เหลือเวลาอีกยี่สิบนาที ให้เราไหว้พระ จุดสังเกตก็คือ กำแพงสีแดงนี่ก็คือถึงแล้วนะ แล้วก็อย่าลืมหมุนกังหันสามรอบ แล้วก็ตีระฆังด้วย อ่ะ เราถึงวัดแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปทำการ ไหว้พระก่อนละ เดี๋ยวไม่ทัน ตีละตีสามครั้งค่ะ สุดยอด ทัวร์คนไทยเยอะมากนะ นี่มาถึงก็มายืนตรงนี้ก่อนเลย แล้วก็จุดธูปเสร็จแล้ว มาไหว้ ตรงด้านหน้า แล้วก็ขอ พรขององค์แชกง อย่าลืมขอองค์แชกงด้านล่างที่เป็นองค์เล็กนะ เสร็จแล้วก็ไหว้ เสร็จแล้วก็ไปด้านขวา ด้านซ้าย หมุนกังหันหนึ่งรอบ แล้วก็เคาะ เอ่อ เคาะระฆังนะ แล้วก็มาทางด้านขวา อาจารย์ด้านขวา แล้วก็หมุนกังหันแล้วก็ตีกลองสามครั้ง ส่วนด้านในเขาจะเป็นการทำพิธีแก้ชงนะ ถ้าเกิดไม่ชงก็ไม่ต้องทำนะ หลังจากนั้นก็เราก็เอาของกังหันที่เราซื้อที่เป็นของฝากเนี่ย มาวางไว้ในถาดสีแดง ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะทำพิธีให้ หลังจากนั้นก็ทำบุญตามกำลังศรัทธา ก็จะมีของบริจาคก็ให้เป็นซองแล้วก็อ่าเป็นผงธูปเพื่อความเป็นสิริมงคลนะอ่าองค์แชกงก็จะเด่นในเรื่องของการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย แล้วก็อ่าการเรียนหรือการสอบนะ
เมื่อกี้เราเห็นเอ่อทัวร์พาคนมานั่งไหว้อะไรอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้นะ
กรุ๊ปทัวร์
แล้วก็มองออกไปทางด้านนี้ ก็คือมีท่านอีกอยู่ด้านใน
เป็นองค์แชกงอันนี้ไม่ได้เปิดให้ไม่ได้เปิดให้เอ่อเข้าไปไหว้นะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นองค์จริง ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมาก็มาแวะนั่งด้านหลังนะ ด้านหลังด้านนี้นะ ก็จะมีพื้นที่ว่างตรงนี้มาไหว้ได้นะ
A few moments later.
มากคือมาทันเวลาเว้ย แต่ว่าอยากจะมากินเสี่ยวหลงเปาเจ้าดัง แต่แบบคือหมดแล้ว เจ้าเนี้ยมาไม่มันหมดแล้วอ่ะ
The next day.
สวัสดี วันนี้วันที่สี่เป็นวันสุดท้ายแล้วในฮ่องกงนะ เมื่อคืนที่เราจะไปกินเสี่ยวหลงเปาใช่ไหม แล้วมันหมดก็เลย วันนี้เดี๋ยวตอนเช้าก็เลยรีบออกมา แล้วก็กำลังจะไปกินเสี่ยวหลงเปา แล้วก็จะไปตุงชุงนะ ไปเดินซิตี้เกตเอาท์เลทแล้วก็ขึ้นไปไหว้พระใหญ่อ่ะล่ะ เดี๋ยวเราจะได้ชิมกันว่าเสี่ยวหลงเปาอร่อยไหม
ตอนนี้เราเช็คเอาท์เสร็จแล้วกำลังจะเดินไป เอ็ม ที อาร์ นะ ก็คือเราต้องแบกกระเป๋ามาด้วยนะ เพราะว่าโรงแรมเขาไม่รับฝาก อุ้ยเจอแมวแล้ว ก็คือตั้งแต่เรามานะ เราไม่เจอหมาจร ไม่เจอแมวจรเลย เพราะว่าเขาไม่รู้ดี คือไม่เจอเลยอ่ะ มีแต่มีแต่หมาที่มีเจ้าของ แล้วก็แมวที่มีเจ้าของ อันนี้ก็คือ เราเข้ามาใน เอ็ม ที อาร์ แล้วนะ เมื่อกี้คือทุลักทุเลมาก เพราะว่าเราแบกกับสัมภาระมาด้วยใช่ปะ แล้วบันไดขาลงอ่ะ เขาไม่มีบันไดเลื่อน คือมันเป็นบันไดขั้นๆ เราต้อง แบกมันลงมาเอง ซึ่งกระเป๋านางก็คือแตกตอนมาถึงสนามบิน โอเค เดี๋ยวติ๊บบักแป๊บ
พอเราวิธีการฝากใช่ไหมเราก็กด restore restore เสร็จแล้วเราก็เลือก last เสร็จแล้วก็แตะตัดตบปุ๊บมันจะเด้งออกมา แล้วก็ใส่อันนี้ก็คือใส่ได้
จริง
ขนาดยี่สิบสี่หนึ่งใบแล้วก็ยี่สิบใบหนึ่งนะ อันเดียวกัน ราคาหกชั่วโมงแรกก็ยี่สิบเหรียญฮ่องกงดอลลาร์หลังจากหกชั่วโมงก็จะเป็นหกสิบเหรียญ ต่อชั่วโมงต่อสองชั่วโมง
อืม ก็คือชำระเงินได้หลายทางนะ แล้วก็แต่ว่าเราอะชำระผ่านบัตรอันนี้ของฮ่องกงอะ สะดวกดีนะ แบบ เออ เขาก็ดีนะ แบบมีตู้ฝาก กระเป๋าเก็บของอะไรเงี้ยเป็นล็อกเกอร์
ความ
มีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่คือแบบใส่ได้ลึกเลยสองใบใบใหญ่ใบเล็ก
ความตื่นเต้นความตื่นเต้นคือชั้นสองเต็มเลยแล้วก็เราลุ้นว่าชั้น
ข้างล่างจะพอไหม
ข้างล่างจะเต็มหรือเปล่า
ตอนนี้เราออกมานอกห้างแล้ว เรากำลังจะไป ขึ้นกระเช้าตรงนู้น เพื่อที่จะขึ้นไปวัดนะคะ อุ้ยตรงนี้สวยมาก สวยมาก อุ้ยมีมันย่างด้วยอยากกินอ่ะ ลงมาจะซื้อกินนะ อากาศดีๆอย่างนี้ อันนี้ก็วัดที่เรากำลังจะไปนะคะ เป็นวัดสุดท้าย
เมื่อกี้เราถามราคาเขาว่าราคาเท่าไหร่ ก็ราคาถ้าไม่ได้ซื้อผ่านคลุกนะ ก็ หนึ่งพันสองร้อยบาท เราก็เลยจองผ่านคลุก ออนไลน์ไปเมื่อกี้ก็เหลือคนละ เจ็ดร้อยบาทนี่ได้ ticket มาแล้ว ก็สำหรับขาไป อย่างเดียวค่ะกลับเราจะกลับรถบัสเพราะว่ามันประหยัดกว่า นะเข้าห้องน้ำไหม เข้าห้องน้ำไหมโอเคปะงั้นเราไปขึ้นกระเช้ากันดีกว่า ทางขึ้นกระเช้านะ เรากำลังรอขึ้นกระเช้าแล้ว ถ่ายแล้วบอล ตอนนี้
ในที่สุดก็
ก็คือเสียเงินแล้วหนึ่ง
<laughs> เสียเงินก่อน
ยังไม่ทันจะเข้าไปไหนเลยก็คือเสียเงินแล้ว
ใช่ ไหนพระพระอยู่ตรงนู้นนะ แล้วเราจะไปถึงพระได้ยังไงอ่ะ
คือต้องเดินไปเรื่อย
ฮะ จริงเหรอ
ๆต้องเดินผ่านหมู่บ้านไปก่อนไง
เรานั่งมาไกลขนาดนี้นึกว่าจะแบบว่าถึงเลย
หญิง
ไปทางไหนต่อคะ
เดินบ้างผ่านหมู่บ้านค่ะ
โอเคของฝากได้แล้ว แต่เรายังไม่ถึงพระนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงแล้ว น่าจะบ่ายสามได้แล้วมั้งเนี่ย
ใช่ไงเราต้องลงไปสนามบิน
อันนี้เขาให้คล้องไหมหรือว่าแค่ถ่ายรูป นางเจอ <laughs> Amazing ก็คือ น้องเป็นของจริงนะ มีแต่อุ๊ย แต่ก็ สวยอยู่นะ ขนน้องเงางามมาก เพราะน้องใช้ เทรซัมเอา
อ้าว
คนอะไรนะ
ช่วยยี่ห้อเดียวกันหน่อยได้ไหม
ทำไม อันนี้คืออะไรนะคะ
คือเป็นร้านที่แบบว่า ก็คือให้มาขอพรก็คือมาขอตรงนี้
ขอพรตรงอันนี้ละระฆังไม่ใช่หรอ
เขาบอกว่า เป็นจุดที่ถ้าเกิดไปยืนแล้วอะเสียงมันจะก้อง
หรอ แต่เขาห้ามเข้าไปอะ เริ่มเห็นพระชัดแล้วนะคะ เพราะว่าดวงอาทิตย์เริ่ม ลดลง งามมาก ตอนซูมเข้าไปคือแบบว่าเห็นท่านงามมากเลยอะ
อืม อากาศดีมาก
ทำท่าไหว้ท่านหน่อยค่ะ
ด้านนี้หรือว่าด้านนู้น
<laughs> โอเคปาลงไปไหนต่อ
ไปเดี๋ยวเราลงไปที่ซิตี้เกตเอาเลทไปซื้อของฝาก
โอเค
ก่อนที่จะไปที่สนามบิน เป็นอันจบทริป แบบสวยงามไหม
<laughs>
ก็สวยงามอยู่เพราะว่าอากาศดีมากตอนนี้
ใช่ คนก็ยังมากันอย่างต่อเนื่องนะ แต่รู้สึกว่า คนไทยเยอะมาก
เอาจริงๆถ้าอากาศอย่างเงี้ยอยู่ได้ทั้งวันเลยเพราะมันเย็นสบายมาก
จริง ยังไม่ได้ไปตรงนู้นเลยอะตัว
ไม่เอาเลนส์วาย
โอ้ยสิว ไม่ได้ไปเจอมานะสิว
<laughs>
ก็
เป็นยังไงบ้างความประทับใจของทริปนี้เอาเอาตั้งไว้
ก็สนุกดี
ถ้าไม่ถ้าไม่แบบว่าไม่ป่วยก็คงจะสนุกกว่านี้เนาะ
ใช่
ดูสิเนี่ยเสียงเสียงแมนเชียว
ทำไมไม่ถืออะหน้าใหญ่อะ
อ๋ออ่ะ ก็ดูดีมันบังอ่ะ
โอเค อุ้ยเห็นปะ โอเคไว้ละ ไปดูตรงนู้นกัน
ป่ะไปดูตรงนู้นกัน
นู่นหมอกในกล้องจะเห็นไหม
ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินฮ่องกงแล้วนะ ระหว่างทางมีอุบัติเหตุนิดหน่อย กระเป๋าล้อลากแตก ก็เลย ต้องไปเวฟแวบ แวบ luggage ตรงในสนามบินโดนไปอีกร้อยหกสิบเหรียญ กำลังต่อคิวอยู่ มวลมหาประชาชนก็คือเยอะมาก คือถ้าจะตกเครื่องก็คือตกนะตรงจุดนี้แหละ แต่คิดว่าของเรามันยังมีเวลาอีกประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง น่าจะน่าจะทันอยู่
แล้วแล้วคือเราได้แต่จุดจุดเช็คอินกับจุดเข้า gate เนี่ยคือแบบสุดทางนะทุกคน ก็คือเราเดินมาจากตรงนู้น เพื่อมาตรงสุดเกือบสุดทางตรงนี้ ก็คือทั้งเมื่อยทั้งเหนื่อย แม่งต้องเผื่อเวลาจริงๆนะ bye bye ฮ่องกง
บ๊ายบาย
bye bye ฮ่องกง